They know that I need the right electricity to move my disco feet. They know that I need a rhythm of ecstasy to get the disco feel. Baby, give me the song that keeps rolling on and
อ๋อ
long until the break of dawn. Baby.
เชิญโอ้คือ easy มากอะมึงอะไรมึงอะเปิดอยู่สิบนาที
ยอดไอ้เหี้ย
นี่คือแอร์เย็นมากปัดเสียบไว้ตรงไหนนะเสียบไว้ตรงนี้ใช่ปะ
ฝาก
นึกว่าเสียบไว้ใต้เข็มขัดใต้ร่มผ้า
เสียเลย เออ
เออไฟติดมา
ไอติดเอาเรื่องมา
ล็อกห้องล็อกห้อง สอง
สอง สอง
หัวฉันเพดานตาย
โอ้
โอ้ โอ้โอ้ไอห้องน้ำ โอ้ ต้องมามาดู
โอ้ What the fuck
เต้นดิเต้นดิ
ห้ามลงได้ที่อ่างได้
Can everybody shout hey yo to Missus Couch Potato? She's in her own world in the state of San Diego.
นี่คือน้ำจากเซเว่น น้ำปลาทิพรสใส่เข้าไป เอาหลอดมาล้างก่อน perfect มันจะมานานป่ะว่าใหม่ตั้งไว้ตรงนี้
นอนไหนเออเนี่ยไงไปกินข้าว
เออปั๊ก กูซื้อน้ำไอ้นี่มาใหม่ว่ะ ไปกินในห้องน้ำ
น้ำใหม่อะไร จะรู้
น้ำไหนอะ
มันเป็นชาเนี่ยเป็นชาอะไรวะ
น้ำอะไร
มันเป็นชาเซเว่นนั่นแหละที่มึงกินอ่ะ
มันไปกินในห้องน้ำเปิดจะเปิดจะเปิด
กูเห็นเลย ไหม กูว่า โอ้โหมันเป็นกระขวดน้อยเลยเนี่ย
อาบน้ำ
ไอ้เหี้ยอามมึงจะถ่ายเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยมึงไม่เหี้ยจริงไอ้เหี้ย โคตรเหี้ยเลย แม่งไอ้นี่ท้ามันนี่ขวดเนี่ย
ไม่ กูจะเซ็นเซอร์กางเกงในมึง
ไอ้อาร์มกูบอกแล้วห้ามลงอ่ะ
ไปหน้าหรือ
เฮ้ยไลฟ์จริงเหรอวะ ไม่เอาไม่ถ่าย ถ่ายแค่แขนพอ
นากามะ Channel กลับมาอีกครั้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมบู
ตั้มจาก Channel ตั้มคูนะครับ
ส่วนผมไม่ต้องบอกก็รู้เนอะว่าใคร งานในวันนี้ค่อนข้างหนามากนะครับ คนเยอะเป็นพิเศษ ขนาดพวกผมสตรีมเมอร์ยังไม่มีที่ยืนเลยนะครับ ต้องมาซบบูธคอสเพลย์นะครับ พอดีได้ป้ายคอสเพลย์มาไง แต่ว่าเป็นสตรีมเมอร์โคตรหาหน้าพี่ไอ เห็นตั้งแต่ต้นคลิปว่าพี่เจมแม่งยังไม่ได้เข้ากล้องกับเพื่อนเลยนะครับ ให้พี่แกเข้ามั่งหน่อย ให้เรียกเขาว่าลูกพี่ไซ ภาพจากงานนี่ใหญ่มากนะครับ ที่ยืนหรือที่นั่งแทบไม่มีเลย แต่ก็ยังดีนะครับที่พวกผมมาเดินที่นั่งคอสเพลย์นะครับ ก็เลยมาแย่งสาวคอสเพลย์นั่งมั่มเอายืนต่อไป พวกผมนี่แม่งโคตรสุภาพบุรุษ
ไปถ่ายก้นเขาทำไม
ผมไม่ได้ตั้งใจครับพี่ ตาผมไม่ได้มองไปที่สาวคอสเพลย์จริงๆนะ นี่ดาลงนี่นาลีอะไรไม่มีเออเอออาลิเดินผ่านมา เฮ้ยลูกพี่ไซสักดอก พวกเราก็ได้แต่ชี้นะครับทำอะไรไม่ได้ ไอผมก็อยากขโมยหางของเขามาใส่มั่งอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันอติเบตรัก โอ้น้องรักกับน้องอาลิ ผมนี่แทบจะเดินเข้าไปขอถ่ายรูปเลยครับ แต่กูไม่กล้าไง ในตอนนี้ผมกับพี่ไอซ์กำลังจะขึ้นไป stream เกมที่หน้าบูธ LOL นะครับ แต่วันนี้แปลกมากครับ ทางทีมงานไม่ได้ให้ไมค์พวกผมมาพากย์นะครับ แต่เขาพากย์แทน แล้วเกมที่พวกผมกำลังเล่นแม่งดูกลายเป็น background ของบูธได้ทันทีเลยครับ นี่คือภาพบรรยากาศคร่าวๆนะครับ เสียงอาจจะดังไปหน่อยเนาะ จะบอกว่านี่นั่งเล่นอยู่หน้าทางเข้าเลยนะครับ โคตรอายเลย เห็นคนเสื้อสีชมพูที่เดินขึ้นเวทีไหมครับ ถ้าเจออีกรอบผมจะตบให้คว่ำเลย หมายถึงผมนะที่โดนเขาตบ
คุณอานิสและ Dx Channel มั่นใจขนาดไหนครับ
ชนะแน่นอนครับ
อะ
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> สวัสดีครับอ้าวสวัสดีครับ ครับผมก็ผมโรเบิร์ตเชสนะครับ แล้วก็
ผมพี่โก้นะ
ครับ
และอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมาก ๆ คือนากามะยินแซกออกมา
Two, three, four, sir.
ดีเจแมรี่
เอาแฟดเข้าไปแล้วก็ระเบิดด้วยบาร์ดิ้งดาร์ตนะครับ แต่เดนเอ็กรับไปได้
เดอร์ตี้เอ็กใส่คัด double kill หรือเปล่า
ครับผมแล้วพยายามไล่ต่อไหมไม่ตามต่อเลยครับเดโอเคครับ
เดอร์ตี้เอ็กโยน อุ้ยตายไปเลยฮะบูฟรีทรี
อ้าว โดดเข้ามาใส่ใครครับ
โดดใส่บ้านเขา
ใส่แมวหมวยแต่ตายเองครับแต่ด้านหลังโดนเบสมาเข้าไปครับตรงฝั่งของทีมอีกไนท์
อ๋อเดอร์ตี้เอ็ก จี โฟร์
คิวครับเหนียวไม่ได้
โดนระเบิดไม่ใกล้พโน่ตูมหายไปแล้วฮะคูลาล่าเหลือครึ่งหลอด
แต่ว่าบูเข้ามาครับเซตเข้ามาเช่นกันแต่ว่าโอ้ burst แรงมากครับเซตยังคงหนีไม่ได้แล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดอร์ตี้เอ็กซ์ อยู่หลังเขานั่นน่ะดูใน minimap จ้องไปนั่นๆไงฮะคูลาล่า
โดนชุดใหญ่ครับโอ้โห damage นี่ชุดเดียวหายเลยครับตัวนิ่ม
ๆฮะเดอร์ตี้เอ็กซ์ฮะฆ่าเสร็จแฟดทับต่อเพื่อความหยาบคาย
ไปไป โดนดึงกลับมาแล้วตายทันทีครับแล้วเดอร์ตี้เอ็กซ์เข้ามาด้านหลังครับนี่ครับ combo หนึ่งชุดแล้วก็กระโดดเงาเหนียวไปอ้าวเด
ดมาร์คใส่
ครับ
โอ้ double kill ฮะเดอร์ตี้
เอ็กซ์ครับแล้วก็ ignite ครับเรียบร้อยครับชัยชนะเป็นของทีมเขาครับเย้
เย้บันเทิงกันไปฮะ
ชนะแน่นอนครับ
โอ้ยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความมั่นใจ
Can everybody shout K O that it's nicer? Mister Couch Potato, just like her. He
มาเปิดอะไรน็อก
โอ้คือแบบ
ยี่สิบน็อกอาร์ม
คือแบบ
โอ้
โอ้
พูดมากเลย
เปิดของขวัญจากเด็กหลง น่ารัก อุ้ยโทษ
อยากหลับเลยเฮีย มับเขาให้
Afraid our aim is out of sight. Wanna see us alive. Where are you now?
บูทีมของเรามาแล้วนะฮะสาวน้อยสดใสของเรา
แต่ก็มาโดนไปเต็มๆเลยฮะ
โดนมาได้ครับตอนนี้มีไฟแล้วครับตอนนี้กลายอยู่ในบริเวณนะ
คูลาล่าตายเลยครับ
แล้วหมวยครับพยายามหนึ่งต่อหนึ่งกับเดลจังหวะนี้ทำ damage ไปได้เยอะมากครับแมรี่พยายามไล่เก็บอยู่ครับเล็ก
ได้
น่าสนใจเหลือเกินครับ
โอ้เต็มเต็มเลยฮะเป็นคนดีสีสังคมฮะ
สบายนะโอ้อีกแล้วครับ
ติดสตันคูลาล่า
อยู่ครับโอ้แล้วแรงมากครับทางฝั่งของซิงนัทระเบิดของเขา
ไปกัน
มาจังหวะนี้แต่ว่าไม่ดีเท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้บูครับแปดใส่กดเอา
อยากทำได้ขนาดนี้
หนึ่งลุมสี่ฮะ
อ้าวแล้วตอนนี้ที่แปดเลยครับเหลืออีกแค่สองคิวครับและเหลืออีกแค่หนึ่งคิวครับคุณผู้ชม
สุดท้าย
ไม่ได้ครับตอนนี้ครับโคล่ากับตายครับ
ซิง
แล้วครับเรียบร้อยครับทางฝั่งของแฟดได้ชนะไปครับจากทางฝั่งของบลูครับที่ได้คิวไปนั่นเองครับ
โอ้โห เมื่อกี้ใกล้เคียงมากนะ
ใช่
เมื่อกี้โอ้โหห่างกันแค่นิดเดียวเอง ดูหน้าตั้มคูฮะความบันเทิงการกดหัวเราะของเขา
ไปเป็นสบายครับ
เร็วหนึ่งสองสาม
でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。
หลวงพี่เชิญหนึ่งสองสาม โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเหล่า caster แล้วก็เซเลบริตี้ทุกท่านด้วยครับ
อ่ะ อ่ะเอาเด็ก อ่ะมันไม่ได้ น่ะมันกระจอกกันไปอาร์ม
Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god! Oh!
Run.
I saw you this time for real. I know that this is not a dream, no. I can see myself looking like an angel. This can't be true, I'm in denial. I've been dead all along. I
Oh! Oh my god! Oh! Oh my fucking god! Oh!
ก็ตอนนี้นะครับผมมาที่บริษัทกาลีน่านะครับเพื่อมารับของไปแจกให้คนดูนะครับพอดีวันนี้มีเด็กปั๊มน้ำมันมาขนของให้ด้วยนะครับแน่ซูมหน้าแม่ม
ไม่ได้ขอผ้าปิดปากได้ไหมขอผ้าปิดปาก
ไม่รู้เกิดอีท่าไหนนะครับพี่แกอยากเป็นโจรเหมือนผมขึ้นมานะครับใส่หน้าริปเปอร์กลางที่ทำงานบริษัทกาลีน่านะครับสักหน่อยเขาจะโดนยามลากออกไปแหละครับก็ต้องขอบคุณพี่เซกอด้วยนะครับที่อุตส่าห์เตรียมของรางวัลมาให้เราไปแจกให้คนดูนะครับพี่เขานี่แม่ง เอ็ม วี พี ของแท้ครับเรียกได้ว่าวิ่งทั่วงานเลยทีเดียวสำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะแจกหมอนเฮดเทคนะครับหนึ่งใบครับซึ่งในงาน GSL ปีนี้นะครับมีแจกเพียงแค่หนึ่งร้อยใบนะครับแต่นี่ไม่รวมกับของที่อยู่ในงานนะอันนี้แยกต่างหากเลยกติกามีอยู่ง่ายๆครับเพียงแค่คุณตอบคำถามว่าทำไมคุณถึงเริ่มติดตาม Channel Dx นะครับพร้อมบอกเหตุผลด้วยนะคำตอบไหนโดนใจผมที่สุดนะครับผมจะเลือกคำตอบนั้นแล้วก็จะส่งหมอนเฮดเทคใบแรกให้คุณนะครับสำหรับการแจกของนะครับผมจะแจกทุกสามเดือนนะครับสำหรับหมอนเฮดเทคนะแต่ว่าผมมีพวงกุญแจขึ้นตามรูปนี้เลยครับ ซึ่งพวงกุญแจที่จะแจกทุกสัปดาห์เลยนะครับตาม live stream สามารถติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรมให้เล่นเรื่อยๆเลย ยังไงคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบด้วยนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมตีลังกาแล้วหมุนตัวสักสามตลบแล้วกลับลงมากด Like เย้ <laughs> วันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในอีเวนต์ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม
และนี่ก็คือโชว์หน้าทั้งแปดทีมนะครับผมที่อยู่ในโจเอ็กของเราครับ
เป็นเพื่อนเธอไปดูหนัง อยู่ด้วยกันตอนเธอเหงา ฟังทุกเรื่องราวที่เธอระบายยาวจนเช้า ฉันก็ยิ่งยินดี แม้ไม่ใช่คนพิเศษ ไม่ได้สำคัญสำหรับเธอ เป็นคนโทรปลุกตอนเช้า คอยเฝ้าถามและห่วงใย อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไงในเวลาที่เธอไม่เหลือใคร แม้เธออาจไม่เห็นกัน ในบางวันที่เธอไม่ทุกข์ใจ ทำได้แค่เพียง แค่ทุกๆอย่างที่เธอขอ จะนานเท่าไร ไม่ว่าเมื่อไรก็พร้อมจะยอมทำให้เธอ
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วแม้ว่าเธอไม่เคยเป็นอะไรกับฉันเลย ฉันก็แค่คนหนึ่ง ที่เธอต้องการในบางครั้งได้อยู่ตรงนี้ก็ดีแค่ไหน จะหวังอะไรให้มากมาย